สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกันวราจันทร์ขึ้น อยู่ระดับชั้นปวส 1 สาขาวิชาไอทีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาบรรยายเรื่องผ้าขาวค่ะ เด็กคือผ้าขาว หากผู้ใหญ่ใส่สีที่เปรอะเปื้อน เด็กจะเติบโตโง่ชั่ว เพื่อนๆอาจเคยได้ยินคำว่าเด็กนั้นเปรียบเสมือนผ้าขาวกันมาบ้างแล้วนะคะ ผู้ใหญ่หลายๆคนคิดว่าเด็กเปรียบเสมือนผ้าขาวที่คอยให้ผู้ใหญ่แต่งแต้มสีสันลงบนผ้าขาวนั้น บางครั้งผู้ใหญ่ก็ไม่ยอมรับในสิ่งที่เราต้องการ หรือสิ่งที่เราอยากจะเป็น สิ่งที่เราชอบ เพราะเห็นว่าเรายังคงเป็นผ้าขาวและไร้เดียงสาเกินกว่าจะตัดสินใจอะไรได้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คะ ส่วนตัวดิฉันคิดว่าผู้ใหญ่อาจจะคิดไปเองว่าเด็กต้องเป็นผ้าขาวที่คอยให้ผู้ใหญ่แต้มสีให้เสมอไป จึงต้องทำในสิ่งที่ตนเองไม่ถนัด ไม่ชอบ เพียงเพราะตามใจผู้ที่แต้มสีให้เรา แต่ตัวเด็กเองไม่ได้ต้องการที่จะเรียนที่จะทำ ท้ายที่สุดก็จะเกิดผลเสียต่อเด็กเอง และกลายเป็นเพียงผ้าผืนหนึ่งที่สีสันผิดเพี้ยน แต่ดิฉันว่าที่จริงแล้วเด็กเปรียบเสมือนผ้าหลากสีมากกว่านะคะ เป็นผ้าหลากสีที่แต่ละผืนมีจุดเด่นและความสามารถที่หลากหลายต่างหากค่ะ ความสามารถที่หลากหลายเหล่านี้เปรียบเสมือนสีของผ้าที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด และมันจะเปล่งประกายขึ้นเรื่อยๆ หากได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว ครูบาอาจารย์ หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง เมื่อเด็กเปรียบเสมือนผ้าหลากสี ควรช่วยกันหาว่าความสามารถที่แท้จริงของเด็กคืออะไร และช่วยสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่ แต่อย่าทาสีทับจนความสามารถเหล่านั้นของเขาผิดเพี้ยนหรือลบหายไป ค่ะ สำหรับวันนี้เรื่องการบรรยายผ้าขาวก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ